เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
เอาล่ะวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวของโชคลาภเห็นไหม
ครับ
พอเรามีสิ่งที่ศรัทธาและก็เราตั้งใจนั้นนะคะเรื่องที่เป็นโชคลาภก็ต้องบังเกิดกับเราอย่างเช่นคนนี้เลยนะคะคุณสุนารีราชสีมาคุณเราทราบกันดีแล้วว่าแม่สุเนี่ยคือเขาจะเป็นคนที่ต้องแบบทุกงวด
อืม ยังไง ครับ เป็นเจ้าแม่เหมือนกันนะ
ต้องตามเขาเป็นเจ้าแม่เหมือนกัน
คุณสุนารีคุณฮายอาภาพรมนสิทธิ์คำสร้อย
เซตเขา เซตเขาแกงเขานะคะคือต้องบอกเลยนี่จนแบบว่า
เออ ครับ
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยจะได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเกี่ยวกับลอตเตอรี่แล้วนะลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะอันหนึ่งนะคุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะคุณ
อืม
16 พฤศจิกายนนะคะคือต้องบอกเลยค่ะงวดก่อนวันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพลง IG Story งานนี้ต้องบอกว่าตาคนตาดีได้เนี่ยก็จะเห็นเลข 3 ตัวนะคะจากพี่สุนารีนะที่มาบอกกันตรงๆไปเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเลขนี่เลยค่ะ
โอ้โห
789 และเลข 645ค่ะ
ครับ
ก่อนที่ IG Story จะหายไปภายใน 24 ชั่วโมง เอาล่ะใครที่ตามก็จะได้เห็นกัน
อืม
แต่ใครที่ไม่ได้ตามนั้นก็พลาดไปนะจ๊ะ งานนี้แฟนๆถึงกับต้องรีบแคปภาพเลยนะคะ แคปไว้เลยลุ้นเลยว่างวดนี้เนี่ยจะออกไหมอ่ะสัปดาห์หน้าเตรียม
รอลุ้นเลย
นะคะ รอดูเลยนะคะแต่เราไม่ได้เข้าไปดูเนาะนะคะ
ครับ อืม
แต่ว่าก็มีบอกไว้แล้ว
อ่า
นะคะ เตรียมแคปไว้นะ789 และ 645 นะคะอันนี้เป็นเลข
อ๋อ
3 ตัวที่แม่สุเขาเนี่ยได้มาให้ไว้นะจ๊ะ
เออใครมีโชคนะก็ลองเสี่ยงทายดูนะครับเผื่อทีได้โชค
ใช่ค่ะ จริง
เนาะใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย
ไม่แน่นะเพราะแม่สุเขาถูกทุกงวดเลย
ครับ เนาะอ่ะ
ค่ะ